สวัสดีค่ะ วันนี้ยายฉิมมีตัวช่วยสำหรับผิวมาแนะนำนะคะ คือสครับ Naturalskin สครับขัดผิวนะคะ ลดรอยหยาบแห้งกร้านรอยสิวและจุดด่างดำนะคะ ช่วยให้เห็นผลเร็วนะคะ ช่วยให้ผิวขาวนุ่ม ผิวขาวใสขึ้นนะคะ ผิวใสขึ้น นุ่ม ชุ่มชื้นด้วยมอยเจอร์และส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะ เป็นตัวช่วยดีท็อกผิว Naturalskin นะคะ มาดูกันว่ามีคุณสมบัติอย่างไร ตามมาตามมา Naturalskin สามารถใช้ได้ถึง สี่ อย่างนะคะ ใน หนึ่งตัว หนึ่งตัวนี้ก็คือเป็นทั้ง เป็นทั้งสครับขัดผิว เป็นทั้งสบู่ เป็นทั้งมอยเจอร์ และตัวดีท็อกผิวนะคะ มีสารสกัดที่ใช้ได้ถึง สี่ อย่าง มีส่วนผสมของสบู่ ส่วนผสมของมอยเจอร์ ใช้สครับผิวและดีท็อกผิวไปในตัวนะคะ มีสี่กลิ่นให้เลือกนะคะ มีกลิ่นลาเวนเดอร์ กลิ่นมะพร้าว กลิ่นพลับพลึง และกลิ่นข้าวหอมมะลิ ข้อดีของ Naturalskin นะคะ สครับตัวนี้ดีอย่างไร ดีก็คือช่วยขัดผิว สครับผิวที่มีริ้วรอยหยาบกร้าน แห้งขรุย ผิวหยาบไม่สม่ำเสมอนะคะ เราใช้สครับเป็นตัวขัดตัวช่วยนะคะ เป็นตัวช่วยเร่งด่วนที่ว่ามีประโยชน์มากๆนะคะ เหมาะกับใคร เหมาะกับผู้ที่ไม่มีเวลานะคะ ผู้ที่ไม่ค่อยมีเวลา คนที่ต้องการความเร่งด่วน สี่อย่างมารวมกันในหนึ่งเดียวนะคะ ขัด ล้าง บำรุง ดีท็อก ผิว ครั้งเดียวจบนะคะ รวดเร็ว ประหยัดเวลา คุ้มค่า ซื้อหนึ่งได้ถึงสี่นะคะ ทีนี้แนะนำนะคะว่าถ้าเราใช้สครับตัวนี้ ถ้าเราใช้คู่กับ Whitening Body Lotion นะคะ จะช่วยให้เห็นผลเร็วขึ้น ช่วยให้ผิวขาวขึ้น และช่วยให้สีผิวสม่ำเสมอนะคะ ใช้ไปแล้วช่วยให้สีผิวเราสม่ำเสมอขึ้นใช้นะคะ วิธีใช้ใช้ยังไง ขั้นแรกเราต้องพรมน้ำให้ทั่วจุดที่เราต้องการขัด เราต้องการขัดใบหน้า หรือจักแร้หรือซอกหลืบของร่างกายส่วนใดก็ได้นะคะ แต่ต้องให้เปียกน้ำก่อน เมื่อเปียกน้ำแล้วเราจึงใช้ครีมชโลมเข้าไปนะคะ ป้ายไปจุดที่เราต้องการขัด แล้วก็นวดวนนะคะ นวดวนนะคะ ขัดไปตามจุดที่เราต้องการ ตามมันจะเกิดฟองขึ้นมา เกิดฟองขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เกิดความชุ่มชื้น ช่วยหล่อลื่นไม่ให้เกิดการบาดผิวนะคะ เมื่อใช้ขัดจนพอใจแล้ว คิดว่าไอ้รอยหยาบกร้านหรือว่าสิ่งที่เราไม่ต้องการมันเริ่มจางหายไปแล้วนะคะ หรือว่าเราพอใจแล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ ล้างออกด้วยน้ำเปล่านะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้สบู่ช่วย เพราะว่าในสครับตัวนี้มีสบู่รวมอยู่แล้วนะคะ ล้างออกเสร็จแล้วจะรู้ได้ถึงว่าผิวสัมผัสนุ่มชื้น นุ่มชุ่มชื้นนะคะ นุ่มจริงๆสำหรับคนที่ผิวไม่แห้งมากไม่จำเป็นต้องใช้โลชั่นช่วย แต่ว่าถ้าเป็นคนที่ผิวแห้งมากก็ควรจะใช้โลชั่นนะคะ มันจะนุ่มชุ่มชื้นนะคะ หอมติดตัวนะคะ กลิ่นจะหอมติดตัว หอมจริงๆ ลองดูไม่เชื่อก็ลองดูไม่ลองไม่รู้นะคะ ไม่มีอะไรต้องเสียหาย เพราะจริงๆก็ใช้กันทุกคน แต่ว่าจะใช้ยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่ความถนัด เนื้อครีมบำรุงในสครับตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมของมอยเจอร์ ดีมาก มันจะซึมเข้าผิวเร็วมากค่ะ ช่วยให้เห็นผลชัดเจนขึ้น ช่วยให้เห็นผลชัดเจนขึ้น ทำให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น ผิวนุ่มชุ่มชื้น ดูยายเป็นตัวอย่าง แก่แล้วแต่ยังเปี้ย ยายใช้มาสองสามครั้งเองนะคะ สองสามครั้งเอง เพราะไม่ค่อยมีเวลาตอนนี้ ไม่มีเวลาทำ แต่ก็เห็นผลชัดเจนนะคะ ว่างเมื่อไหร่ก็หยิบขึ้นมาทานะคะ ดูตัวอย่าง สำหรับยายนะคะ เห็นผลค่ะ ยอมรับว่าดี ดีจริงๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมหาซื้อมาใช้ดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ